สวัสดีครับวันนี้พามาชมเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานทำช่วงล่างนะครับ นี่ ทำไมต้องเจียจานดูนะครับ สภาพนี่เจียผมเจียไปสองรอบแล้ว มันก็ กินไม่เรียบ อันนี้ประมาณ3รอบถึงจะหาย นี่ ผ้าเบรกที่ใช้เป็นเน็กเตอร์ ราคาก็ตามนี้นะครับ 2,100พาไปดูข้างโน้น ให้ทำช่วงล่างนะ นี่ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนผ้าเบรกไปหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้เจียจาน ก็เลยมาเจียทีนี้มันก็จะเหลือตรงนี้ ตรงนี้มันจะลึกหน่อย เจีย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 จนกว่ามันจะหายนะครับเนี่ย นี่นะครับเจียไปแล้วสองรอบรอบที่3เจียจานมีข้อดีและข้อเสียยังไง ข้อดีคือได้จาน ปรับหน้าจานที่ให้มันเรียบ ข้อเสียคือทำให้จานบาง มันก็เจียมีขีดจำกัดของเขาเหมือนกันนะถ้าเจียเยอะไปก็ถ้าจานบางก็เจียไม่ได้ ถ้าจานหนาๆแบบนี้ก็เจียได้อีกประมาณ อีก2รอบได้ครับ พอลูกค้าเปลี่ยนผ้าเบรกมา2รอบแล้วไม่ได้เจียจานเลยมันทำให้แบบ ขึ้นมันลึก ลงไปลึก เนี่ยเห็นไหมครับ รอบนี้น่าจะหายแล้ว เสียงมันก็จะดังเลยนะ อันนี้เจียประชิดกับตัวรถได้เลย เวลาเจียแล้วก็มีขีดบอกครับ กินตามนี้เลย นี่ ปึ๊บ ขีดนิดนึง ขีดนิดนึงล็อก ตกไปเลย นี่ก็ทำช่วงล่างมาชุดใหญ่ หมากบนหมากโค้งหมากล่างครับพวกบูท นี่ครับ จัดให้ลูกค้าแล้วก็เป็ดเสร็จตั้งศูนย์ให้ จบ นี่ครับ เบรกก็มีตัวเริ่มต้น 1,200 เจียจานก็ข้างละ400 บาทนะครับพวกช่วงล่างก็หลักหมื่น หมื่นกว่าบาทรวมค่าแรงนี่นะครับ นี่ เข้ามาได้ครับผม เปลี่ยนผ้าเจียจานทำช่วงล่างรับหมด